สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับครูณพลอาจฤทธิ์ครูชำนาญการสาขาวิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาวันนี้เราจะมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเนื้อหาสาระที่ 3
วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ
มาตรฐานที่ว 3.1 เข้าใจองค์ประกอบลักษณะกระบวนการและวิวัฒนาการของเอกภพกาแล็กซี่ดาวฤกษ์และระบบสุริยะปฏิสัมพันธ์ภายในระบบสุริยะรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศเราได้ศึกษาการกำเนิดเอกภพทฤษฎีบิ๊กแบงในตอนที่ 1 และหลักฐานสำคัญที่คอยสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงที่ว่าด้วยเรื่องของการขยายตัวของเอกภพแล้วในตอนนี้เราจะได้พบกับชนิดและลักษณะของกาแล็กซี่ต่างๆในเอกภพเราไปเริ่มกันเลยนะครับกาแล็กซี่ประกอบด้วยดาวฤกษ์จำนวนหลายล้านดวงซึ่งอยู่กันเป็นระบบของดาวฤกษ์นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยเทหวัตถุอื่นๆเช่นเนบิวลาและสสารระหว่างดาวโดยองค์ประกอบต่างๆภายในกาแล็กซี่อยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงกาแล็กซี่มีรูปร่างที่แตกต่างกันซึ่งเราจะมาศึกษารายละเอียดต่อไปเราไปดูกันเลยครับกาแล็กซี่ที่เกิดหลังจากบิ๊กแบงประมาณ 1,000 ล้านปีประกอบด้วยดาวฤกษ์จำนวนมากเนบิวลาและสสารระหว่างดาวซึ่งอยู่รวมกันด้วยแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงกาแล็กซี่มีรูปร่างต่างกันยกตัวอย่างเช่นรูปทรงรีหรือทรงกลมรูปทรงกังหันรูปทรงคล้ายเรณนูนหรือลูกสะบ้านอกจากนี้ยังมีกาแล็กซี่จำนวนมากที่ไม่มีรูปทรงดังกล่าวเราจึงจัดเป็นกาแล็กซี่ไร้รูปแบบกาแล็กซี่แบบที่ 1 กาแล็กซี่รูปทรงรีรูปร่างคล้ายกับทรงกลมแต่มีลักษณะแบนตรงกลางเล็กน้อยและมีปลายเรียวประกอบไปด้วยดวงดาวที่มีอายุมากมีมวลน้อยซึ่งจำนวนดวงดาวอยู่ในกาแล็กซี่นี้มีตั้งแต่100ล้านดวงไปจนถึง100ล้านล้านดวงเลยทีเดียวแต่กาแล็กซี่เหล่านี้กลับมีสสารยกตัวอย่างเช่นแก๊สและฝุ่นละอองระหว่างดาวฤกษ์น้อยกว่ากาแล็กซี่อื่นๆเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเห็นดาวฤกษ์อายุน้อยในกาแล็กซี่นี้เท่านั้นกาแล็กซี่ส่วนใหญ่ในจักรวาลนี้มีรูปแบบเป็นกาแล็กซี่กังหันรวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งเป็นที่ตั้งของโลกของเราที่มีลักษณะเป็นกาแล็กซี่แบบกังหันด้วย ลักษณะของกาแล็กซี่ประเภทนี้จะเป็นกระเปาะตรงกลางประกอบด้วยดวงดาวที่มีอายุมากส่วนด้านข้างจะมีลักษณะเป็นจานแบนประกอบไปด้วยฝุ่นละอองกลุ่มแก๊สและดาวอายุน้อยซึ่งส่วนนี้จะเป็นจุดที่เกิดเป็นโครงของแขนกาแล็กซี่ยื่นออกมา ในลักษณะรัศมีกระจายรอบๆกาแล็กซีสำหรับดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา อยู่บนแขนของกาแล็กซีทางช้างเผือก รัศมีของกาแล็กซีอยู่กันอย่างหลวมๆรอบกระเปาะตรงกลาง บนแขนรัศมีประกอบไปด้วยกลุ่มดาวเก่าแก่ที่รู้จักกันในชื่อของกระจุกดาวทรงกลม กาแล็กซีกังหันแบบมีคานจะมีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซีบริเวณคานนี้จะมีสสารอยู่ นักดาราศาสตร์พยายามศึกษาที่จะเข้าใจบทบาทคานนี้ แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้มากนัก กาแล็กซีไม่มีรูปแบบ เป็นกาแล็กซีที่ไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจน เพียงพอจะบอกได้ว่ามันเป็นรูปกังหันหรือทรงรี และบางครั้งอาจจะแสดงโครงสร้างแบบคานให้เห็นประกอบไปด้วยกลุ่มแก๊ส ฝุ่นละออง ดาวฤกษ์ดาวนิวตรอน หลุมดำ และองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งหากมีขนาดเล็กก็จะอยู่ในกลุ่มของกาแล็กซี่แคระไร้รูปร่าง ตัวอย่างที่ดีที่สุดของกาแล็กซี่ลักษณะนี้ที่สามารถมองเห็นได้จากโลกก็คือกาแล็กซี่แมกเจลเลนเล็กนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือเราสามารถแบ่งแยกกาแล็กซี่ในลักษณะต่างๆได้ ในครั้งต่อไปเราจะได้พบกับกาแล็กซี่ของเราเอง คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และกาแล็กซี่เพื่อนบ้านโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน